ทุกปีสิ่งที่ต้องทำให้มินิเลยก็คือการตรวจสุขภาพประจำปีเลย เพราะเรารักเขาเหมือนคนในครอบครัว การตรวจสุขภาพสำคัญมากสำหรับลูกๆเราเลยนะ มินิเลือกมาที่นี่เลยโรงพยาบาลสัตว์ฮาโตะ มาถึงก็ชั่งน้ำหนักกันเลย แล้วก็ตื่นเต้นฉี่ไปหนึ่งครั้ง วันนี้เลือกตรวจสุขภาพแบบ 19 รายการตามนี้เลย ตรวจแบบละเอียดมาก คุณหมอใจดีสุดๆ ใช้เวลาไม่นานเลย และคุณหมอจะโทรมาแจ้งผลวันถัดไป และส่งผลตรวจมาให้อีกด้วย ราคาคือน่ารักมากจากปกติ 2,990 บาท เหลือ 990 บาทเอง เพื่อลูกๆเราคือสบายมาก ลืมบอกวันนี้มินิมาที่สาขาเซ็นทรัลอีสต์วิลล์จอดรถง่ายมากจอดในห้างได้เลยเดินทางสะดวก โรงพยาบาลสัตว์ฮาโตะมีถึง 7 สาขาให้เลือกใช้บริการใกล้ๆบ้านได้เลย อย่าลืมมาดูแลสุขภาพน้องๆกันด้วยนะ มินิคือออกจากห้องตรวจคือหิวสุดๆเลย เพราะว่าเมื่อคืนงดน้ำแล้วก็งดอาหารด้วย มินิเขาคือไม่ตื่นกลัวเลย เพราะว่ามีกำลังใจจากป๊าป๊ามาม้ามาด้วยวันนี้ ผลตรวจก็ออกมาแล้วมินิอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยมีแค่อ้วนมินินี่อายุจะ 12 ขวบแล้วนะ